สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ หรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีพฤษภคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิป เเขารู้สึกอย่างไร เรารู้สึกอย่างไรนะทำนายตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายนจนถึง สิบหก พฤษภานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ ก็เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ general reading เกี่ยวกับความรักนะคะ เขากับเราอาจจะมีสลับกันได้นะคะ ถ้าเกิดอยากจะทราบเฉพาะของตัวเราเองสามารถดูดวงส่วนตัวได้นะ ผู้ที่อยู่ในราศีพฤษภนะคะ เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนจนถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เหตุการณ์นะคะทางฝั่งเราก่อน Separation ทางฝั่งเขานะคะ Flirt ความรู้สึกของทางฝั่งเรา Finances and career ทางฝั่งเขานะคะ ในเรื่องของความรู้สึก Make the effort ทั้งสองคนนะคะ ความรู้สึกของทั้งสองคน Let your friends help you ขอขยับนิดนึงนะ โอเค บทสรุปนะคะ True love พลังที่อยู่ใต้ไพ่นะ playfulness นะคะ เป็นในเรื่องของความรักเนี่ย คือบางครั้งเนี่ยความสนุกสนาน ความ enjoy นะคะ ความเป็นเด็กครั้งหนึ่งอ่ะ มันคือเกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักเนี่ย บางคนเนี่ยมีการแยก มีการห่างจากกันนะคะ บางคนถ้าเกิดว่าเยอะมากๆ มันเหมือนกับว่ามีการเลิกกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งตกใจไปพอเห็นไพ่ใบนี้นะคะ คือบางครั้งมัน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 เกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็หรือว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นการสิ่งที่เหมือนกับ แค่ห่างกันเฉยๆนะคะ ต้องห่างกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งไปตกใจ แล้วก็ที่บอกว่าอย่างนี้เพราะว่าไพ่ Finances and Career เนี่ยขึ้นในตำแหน่งของเรา ด้วยความที่เราเนี่ยอาจจะต้องไปเดินทางนะคะ หรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าทำงานเนี่ย ในอีกที่หนึ่งที่ห่างกัน มันอาจจะมีในเรื่องของอาชีพแล้วก็การเงินอ่ะที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์น่ะคือมีการห่างกันในเรื่องของระยะทาง แต่ว่าในเรื่องของความรักความรู้สึกเนี่ยต้องบอกว่าเรากับเขายังมีความรู้สึกที่รักกันอยู่ เพราะว่า to love ขึ้นในบทสรุปนะคะ แล้วตัวเขาเองก็พยายามที่จะผ่านช่วงเวลาเนี้ยไปให้ได้นะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีการแบบเหมือนทำอะไรบางอย่างให้มันรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ให้มีความแบบกระชุ่มกระชวยในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนะคะ อืม ในเรื่องของเพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะมีบทบาทเข้ามาด้วยเกี่ยวข้องด้วยกับชาวราศีพฤษภนะคะ เพราะว่าเหมือนเราอยู่คนเดียวแบบคิดคนเดียวแล้วมันปวดหัวมันหาทางออกบางทีมันนึกไม่ออกอะนะคะ ก็เลยแบบปรึกษาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคนที่แบบขอคำแนะนำอย่างเงี้ยนะคะ เออมันเป็นสิ่งที่จะดีกว่านะ จะทำให้เรารู้สึกว่าเออเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน clarify กันต่อนะ อันนี้เป็นคร่าวๆนะคะ Separation นะคะ Ace of Pentacles เรามาดู flirt กัน The Sun Two of Pentacles Ten of Cups อืม ความรู้สึกทั้งคู่นะคะ The Fool เนี่ยมีการเริ่มต้นนะคะ บทสรุปนะคะ King of Cups อ่า แล้วก็พลังที่อยู่ใต้ไพ่นะคะ The Moon ต้องบอกว่ามันเป็นความลับที่ถูกเปิดเผยมานะสำหรับชาวราศีพฤษภตัวเราเองเนี่ยอาจจะเคยคบกับใครอยู่ แล้วก็มีการห่างกันเลิกกันนะคะ เพราะว่าเรามีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น หรือว่าเรามีความรู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ อาจจะด้วยหลากหลายเหตุผลนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือคือมันเหมือนกับว่าหลายๆคนเนี่ยเลิกกันเพราะว่าเราต้องการจะเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็มีคนใหม่เนี่ยเข้ามาด้วย แล้วทีเนี้ยเนี่ยตัวเราเองเนี่ยก็มองว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกันด้วยกับคนใหม่นี้ในช่วง สิบหก เมษายนจนถึง สิบหก พฤษภานะคะ มันเป็นอะไรใหม่ๆที่ ที่เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะไปถึงขนาดไหนระดับไหน แต่ว่าณตอนนี้เราอยากที่จะแบบเริ่มต้นนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์กับคนใหม่คนนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกเนาะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็อยากที่จะทำให้แบบมันสำเร็จด้วยนะคะ คนใหม่เนี่ยที่หรือคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่า happy แล้วก็มีความสุขได้ด้วย แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยก็คืออาจจะต้องไปโฟกัสในเรื่องของการเงิน แล้วก็อาชีพต่างๆนะคะเนี่ย โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินต้องพยายาม balance สิ่งต่างๆด้วยนะคะ เอ่อ การเงินเข้าเงินออกหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของสองคนเข้ามาเกี่ยวข้อง ต้องพยายาม balance ในเรื่องของความรู้สึกให้ดีของทั้งสองคนนะคะ บางคนอาจจะเลิกกันไปแล้วกับอีกคนนึง แต่ว่าก็ยังมีความห่วงใยในเชิงเพื่อนอยู่นะคะ ก็ไม่อยากให้เขาเสียใจ แต่ว่ากับคนรักใหม่เราก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรในลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่ง คนใหม่เนี่ยเขาก็จะเข้ามามันเหมือนกับว่าอารมณ์เป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าทั้ง playfulness แล้วก็ the sun เนี่ยขึ้นมาเลยนะคะเหมือนอารมณ์เนี่ยเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะกับความรักใหม่ในครั้งนี้จะมีการจีบเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่รวดเร็วขนาดนั้นแต่คือก็จะเห็นในเรื่องของความคืบหน้าของในเรื่องของ การจีบกันอะนะคะการเฟลิร์ตกันอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นนะคะอืม ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปในเรื่องของเป็นความรักแท้ได้นะสำหรับใครที่ถ้าเกิดว่าเรามีคู่อยู่แล้วก็ไม่ได้เลิกรานะคะแล้วก็ไม่ได้มีคนใหม่เนี่ยมันเป็นระยะทางระยะห่างเท่านั้นเองนะคะเพราะว่า เราเองเนี่ยอาจจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่หรือว่า ในเรื่องของในเรื่องของงานนะคะแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของที่เกี่ยวกับเงินนะอะไรใหม่ๆอ่ะเลยทำให้ต้องห่างกันแต่ทีนี้เนี่ย การที่ติดต่อกันเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้รู้สึกว่าชุ่มชื่นหัวใจเนาะแล้วก็มันเป็นบทพิสูจน์ของความรักแท้ได้ด้วยนะคะเออนะ สำหรับสำหรับคนโสดนะคะใครที่เป็นคนโสดอยู่เนี่ยต้องบอกว่าเราหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครคุยอยู่ด้วยเนี่ยมันจะพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดเลยอะนะคะ เออมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้เราได้ในระยะยาวๆเลยนะคะแล้วก็มันเป็นความสดใสสดชื่นนะคะที่จะเกิดขึ้น นะตัวเราเองก็รู้สึกว่าเออเนี่ยมันมันสามารถที่จะพัฒนาไปถึงขั้นระยะยาวได้เป็นครอบครัวได้สำหรับใครที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะไปเริ่มต้นที่ใหม่ๆแล้วเราได้เจอคนใหม่ๆนะคะแล้วก็ได้พูดคุยกันนะหรือว่าถ้าเกิดว่าเรายังติดใจหรือว่าชอบกับใครอยู่คนหนึ่งเนี้ยนะคะก็อาจจะได้เริ่มต้นที่ใหม่ๆกับเขาก็ได้นะคะเออนะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีใครเลยในใจเลยนะคะมีโอกาสสูงมากๆที่จะมีคนเข้ามาซึ่งอายุมากกว่าเราหรือมีความที่โตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเรานะคะแล้วก็เขาเข้ามาเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย มันมีพลังอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยแบบรู้สึกว่า สดชื่นสดใสอ่ะเหมือนแบบเหมือนแบบอ้อยแบบ ลุกขึ้นมาแบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบ อ่ะจะเทียบยังไงดี สมมติว่าถ้าเกิดว่าเรา เราอยู่กับที่ที่หนึ่งแล้วมันรู้สึกแห้งเหี่ยวเฉาอะแต่ว่าเราโดนแบบน้ำแบบรดมาแล้วเรารู้สึกโอ้ยสดชื่นสดใสเหมือนเดอะซันนะคะมีความรู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งอ่ะเอาเป็นอย่างนี้ละกันนะคะอ่ะแล้วก็คือมันเป็นความรู้สึกดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะในเดือนในในช่วงกลางเมษาจนถึงกลางพฤษภาเนี้ยนะคะแล้วก็มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่มีประสบการณ์ใหม่ๆอาจจะที่เราไม่เคยไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนด้วยในเรื่องของความรักนะคะเออนะทีนี้เนี่ยบางคนถ้าเกิดว่าเคยผ่านการเสียใจเคยผ่านการเลิกราอะไรมาก่อนเนี่ยก็ มีโอกาสนะคะที่กับคนเก่าๆเนี่ยนะคะเราได้มีการพูดคุยกับไปพูดคุยกันนะคะแล้วก็รู้สึกว่าลืมไม่ได้เลิกไม่ได้นะคะเลิกคิดถึงเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะถึงแม้ว่าเราจะมีงานเยอะแยะหรือว่าการเรียนอะไรที่ต้องโฟกัสก็ตามอะแต่ว่าความรู้สึกเราก็ยังนึกถึงเขาอยู่นะคะอืมนะโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำกันค่ะ คำแนะนำนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะเดี๋ยวใช้ชุดนี้ Soulmate นะคะ Your soulmate is already with you in spirit. Believe this and they will manifest physically นะคะ คือต้องบอกว่าคนคนนี้คนที่เรานึกถึงนะคะ คือเนี่ย true love ก็ขึ้น soulmate ก็ขึ้น เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเรารู้อยู่แล้วล่ะในใจของเราเนี่ยว่าคู่ของเราหรือคนที่เรารู้สึกเนี่ยคือใครนะคะ แล้วก็ขอให้เราเชื่อนะคะ แล้วก็คือสิ่งต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นนะ คือไม่ใช่แค่ความคิดนะแต่ว่าจะเกิดขึ้นตามความเป็นจริงนะคะ ขอให้เราเนี่ยทำตามในสิ่งที่เรารู้สึกนะคะ อืม เชื่อในความรู้สึกของเรานะ แล้วเราก็ มี soulmate ที่อยู่ในใจของเราอยู่แล้วอะนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราใช้ไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ Magical Messages Fairies สักครู่นะคะ ดูซิว่าจะได้ message อะไรบ้างนะคะ Perfect timing. This is the right time for you to move forward เนี่ยมันคือเวลาแล้วล่ะที่เราจะ ไปข้างหน้านะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่เนี่ยทั้ง The Fool แล้วก็ Perfect Timing ขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนว่าเราจะก้าวไปอีก step หนึ่งในเรื่องของความรัก เราจะมีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ใครโสดเนี่ยรอได้เลยนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาซึ่งมีนัยยะสำคัญมากๆว่าจะคือเป็นคู่ของเรานะคะ อืม แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีความสัมพันธ์แล้วเนี่ย คือมันเป็นเวลาที่พัฒนาไปอีกระดับหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะอยู่ห่างกันอยู่ไกลกันอะแต่ว่ามันจะทำให้เรารักกันมากขึ้นถ้าเราผ่านช่วงนี้ไปได้นะคะ Travel เนี่ยนะคะ an upcoming trip นะคะ prove to be life changing in positive way นะคะ บางคนมีการท่องเที่ยวมีการเดินทางเกิดขึ้น แล้วมันเป็นบทพิสูจน์นะคะ ในในทางแบบในทางบวกอะในเชิงบวกนะคะ บางคนอาจจะไปได้เที่ยวด้วยกันก็ได้นะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะแบบต้องเดินทางแค่คนเดียวทำให้ห่างกันก็ได้ แต่ว่ามันคือการเรียนรู้ แล้วก็มันคือการบททดสอบอะไรที่มันจะพิสูจน์เราสองคนนะคะ เราจะพิสูจน์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เนี่ย The Sun ก็มานะคะ แล้วก็ The Fool ก็มานะ มันเป็นไพ่ Major Arcana ซึ่งส่งผลต่อต่อตัวเราค่อนข้างจะชัดเจน เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ขอให้เราเปิดรับนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ สิ่งต่างๆที่มันเคยผ่านมาแล้วเนาะมันก็คือขอให้เป็นอดีตนะคะ สิ่งที่เราเริ่มต้นใหม่กำลังรอเราอยู่ ซึ่งสามารถที่จะพัฒนาไปถึงความมั่นคงในระยะยาวๆได้เลยนะคะสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันก็ขอให้ชาวพฤษภนะคะ ราศีพฤษภนะคะ กับคนที่อยู่ในลัคนาราศีพฤษภทุกคนเลยมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สมหวังนะคะในเรื่องของความรักนะคะ ก็ถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ